การทรงรักษาคนโรคเรื้อน ต่อมาขณะที่พระเยซูประทับอยู่ในเมืองแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีคนหนึ่งเป็นโรคเรื้อนเต็มทั้งตัว เมื่อเขาเห็นพระเยซูก็ซบหน้าลงถึงดิน ทูลอ้อนวอนพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอเพียงแต่พระองค์เต็มพระทัยเท่านั้น ก็จะทำให้ข้าพระองค์หายสะอาดได้ พระองค์จึงยื่นพระหัตถ์แตะต้องเขา แล้วตรัสว่า เราเต็มใจ จงหายสะอาดเถิด ทันใดนั้นโรคเรื้อนของเขาก็หาย พระองค์จึงกำชับเขาไม่ให้บอกใคร และตรัสว่า จงไปแสดงตัวต่อปุโรหิต และถวายเครื่องบูชาสำหรับคนที่หายโรคเรื้อนแล้ว ตามที่โมเสสสั่งไว้ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันต่อทุกคน แต่กิตติศัพท์ของพระองค์ยิ่งเลื่องลือไป และมหาชนมาชุมนุมกันเพื่อจะฟังพระองค์ และรับการรักษาโรคต่างๆ แต่พระองค์มักจะเสด็จออกไปยังที่เปลี่ยว และทรงอธิษฐาน การทรงรักษาคนง่อย ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่พระองค์ทรงสั่งสอนอยู่ มีพวกฟาริสีและพวกอาจารย์สอนธรรมบัญญัติมานั่งอยู่ด้วย เป็นคนที่มาจากทั่วทุกหมู่บ้านในแคว้นกาลิลี แคว้นยูเดีย และกรุงเยรูซาเล็ม ฤทธิเดชขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็อยู่กับพระองค์ เพื่อที่จะรักษาโรคได้ และนี่แน่ มีบางคนหามคนง่อยซึ่งนอนอยู่บนที่นอนมา พวกเขาพยายามหาทางหามคนง่อยเข้ามาวางตรงหน้าพระองค์ แต่หาทางเข้ามาไม่ได้เพราะมีคนมาก เขาจึงขึ้นไปบนหลังคาตึก แล้วหย่อนคนง่อยพร้อมกับที่นอนลงมาตามช่องกระเบื้อง วางตรงหน้าพระเยซูท่ามกลางฝูงชน เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของพวกเขา พระองค์จึงตรัสว่า เพื่อนเอ๋ย บาปต่างๆของท่านได้รับการยกโทษแล้ว พวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีจึงคิดในใจว่า คนนี้พูดหมิ่นประมาทพระเจ้า เขาเป็นใครกัน ใครจะอภัยบาปได้นอกจากพระเจ้าเท่านั้น แต่เมื่อพระเยซูทรงทราบความคิดของพวกเขา พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ทำไมท่านทั้งหลายจึงคิดในใจอย่างนี้ การที่พูดว่าบาปต่างๆของท่านได้รับการยกโทษแล้ว กับการพูดว่าจงลุกขึ้นเดินไปเถิด แบบไหนจะง่ายกว่ากัน แต่ทั้งนี้เพื่อให้พวกท่านรู้ว่า บุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะยกโทษบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่า เราสั่งท่านว่าจงลุกขึ้น ยกที่นอนแล้วกลับไปที่บ้านของท่าน ทันใดนั้นเขาก็ลุกขึ้นต่อหน้าทุกคน ยกที่นอนแล้วกลับบ้าน พร้อมกับถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ทุกคนก็อัศจรรย์ใจ และได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ต่างเต็มไปด้วยความเกรงกลัวและพูดกันว่า วันนี้เราได้เห็นสิ่งที่เหลือเชื่อ
สวัสดีครับ วันนี้ ปันปันนะครับก็ ลูกาบทที่ห้าข้อที่สิบสองถึง ยี่สิบหกนะครับ ข้อที่สิบสองถึงสิบหกนะครับก็เรื่องเกี่ยวกับ พระเจ้าทรงรักษาคนโรคเรื้อนนะครับ ในสมัยนั้นก็เป็นโรคโรคเรื้อนก็เป็นโรคที่ มีทำให้มีความทุกข์ทรมานอย่างมากมายนะครับ แล้วก็ดังนั้น เป็นใน สมัยของคนยิวนั้นนะครับ ก็เป็นคนที่เป็นโรคเรื้อนก็ต้องอยู่แยกกันกับเป็นคนอื่นในชุมชนนะครับ ก็จริงๆก็คนที่เป็นโรคเรื้อนก็เป็นเหมือนกับเป็นคนที่ ตายไปแล้ว ในวันนี้นะครับก็ เมื่อเราเห็นนะครับก็เนื้อหาสำคัญลูกาบทที่ห้า ครับก็ เป็นคนที่เป็นโรคคนที่เป็นโรคเรื้อนนะครับก็เข้ามาหาพระเยซูแล้วก็พระเยซูทรงยื่นพระหัตถ์แล้วก็วางมือเขาด้วยนะครับ แล้วท้ายนี้เขาก็ได้รับการรักษาหายหายด้วยนะครับ ก็เหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ ก็คนอื่นประหลาดใจอย่างมากนะครับ อ๋อเพราะว่าเป็น ธรรมบัญญัติในสมัยพันธสัญญาเก่านั้นนะครับก็ คนที่เป็นโรคเรื้อนก็ต้องอยู่แยกกันกับคนอื่นนะครับ นี่ก็เป็นคำสั่ง อย่างชั่วคราวนะครับข้อที่ ทำให้รู้ว่า ประชากรเป็นประชากรอิสราเอลนะครับชนชาติอิสราเอลนะครับที่เป็นประชากรของพระเจ้านั้นนะครับก็ เป็นต้องการรักษาความบริสุทธิ์นะครับก็นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับ ก็ประชากรของพระเจ้านะครับที่เป็นชนชาติอิสราเอลนะครับ ความบริสุทธิ์นะครับมันมีความหมายว่า เป็นการแยกกันนะครับแยกกันและก็เป็นความ สมบูรณ์นะครับ กล่าวคือว่า เป็นต้องการอยู่แยกกันกับสิ่งที่เป็นมลทินนะครับ และต้องการเป็น เป็นสิ่งที่เป็นอย่างสมบูรณ์นะครับ โรคเรื้อนก็เป็น เป็นโรคที่เป็นตัวแทนนะครับก็สิ่งที่เป็นมลทิน ดังนั้นชนชาติอิสราเอลก็ต้องอยู่แยกกันกับคนที่เป็นโรคเรื้อนนะครับ คือ คือว่า เป็นคำสั่งอย่างชั่วคราวนะครับที่ทำให้ แสดงให้ รู้ว่าแสดงให้เห็นว่านะครับเป็น ประชากรของพระเจ้าก็ต้องการดำเนินชีวิตนะครับก็อยู่แยกกับสิ่งที่เป็นมลทินนะครับ ดังนั้นก็คนที่เป็นโรคเรื้อนก็เป็นเมื่อต้องการที่จะเข้าไปชุมชนของอิสราเอลนะครับต้องการได้รับการรักษาหายไปแล้ว แล้วก็ต้องการถวายเครื่องบูชานะครับก็นี่เป็นเป็นชีวิตของคนโรคเรื้อนนะครับที่เป็นโรคเรื้อนนะครับก่อนที่พระเยซูเสด็จมาในโลกนี้ แต่วันนี้นะครับก็พระเยซูคริสต์นะครับก็ทรงอยู่กับคนที่เป็นโรคเรื้อน แล้วก็สัมผัสกับโรคเรื้อนคนที่เป็นโรคเรื้อนด้วยก็นี่เป็นการระบอกแล้วก็เป็นธรรมบัญญัตินะครับ ก็พระพระเยซูทำอย่างนี้นะครับก็เป็นโดยเจตนานะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ พระองค์เองเป็นผู้ใด เป็นใครนะครับ ตอนนี้นะครับก็เหตุการณ์ที่รักษา คนที่เป็นโรคเรื้อนนะครับก็ไม่ใช่ แค่มีความหมายว่าพระเยซูเป็นผู้ที่ทรงรักษา คนป่วยเท่านั้นนะครับ แต่ แสดงให้เห็นว่า โดยพระเยซูคริสต์นะครับคนที่เป็นโรคเรื้อนนะครับที่เป็น คนคนที่เป็นมลทินนะครับก็สามารถได้รับการสะอาดได้ และสามารถพบกับพระเจ้าได้ด้วยนะครับ หมายถึงว่า โดยพระเยซูคริสต์นะครับไม่มีใครไม่สามารถ เข้าไปหาพระเจ้าได้ด้วยนะครับ ตอนนั้นคนยิวคิดกันว่า เป็น พระเยซูทรงรักคนยิวเท่านั้นนะครับ แต่ หลังจากพระเยซูคริสต์เสด็จมาแล้ว พระเยซูคริสต์นะครับทรงช่วยให้ คนยิวไม่ไม่ใช่คนยิวเท่านั้นนะครับ แต่ ช่วยให้รอด คนต่างด้าวด้วยนะครับ พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกนี้ก็เป็นหมายถึงว่าเป็นสมัยใหม่มาถึงแล้วนะครับ ดังนั้นพระเยซูทรง รักษา คนที่เป็นคน โรคเรื้อนนะครับ เป็น กิตติศัพท์ของพระองค์นะครับก็ยิ่งเลื่องลือไปนะครับ แล้วก็มหาชนมา ชุมนุมกันนะครับเพื่อจะฟังพระองค์และรับการรักษาโรคต่างๆแต่ข้อที่สิบหกนะครับแต่พระเยซูทำอะไรครับมักจะเสด็จออกไปอย่างที่เปลี่ยวและทรงอธิษฐานนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบสี่ก็บอกว่า พระเยซูนะครับก็บอกกับเขาว่าไม่ให้บอกใครนะครับ เพราะอะไร มีเหตุผลอะไร อ๋อตอนนี้เป็นไปให้การที่พระเยซูทรงรักษาคนที่เป็นโรคเรื้อนนะครับก็ ทำให้เห็นว่า อ๋อหมายถึงว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเมสสิยาที่ก็มีความหมายอะไรนะครับ แต่มีหลายคนนะครับก็ไม่เข้าใจความหมายของพระเยเมสสิยา นะครับแล้วก็คิดกันว่าคิดแค่ว่าพระเยซูคริสต์เป็น ผู้ที่ทรงรักษาคนป่วยทรงทำการอัศจรรย์เท่านั้นนะครับ แต่โรคก็เป็นอ๋อหมายถึงว่าแสดงว่าเป็นผลของความบาปของอาดัมนะครับ จริงๆนะครับก็รักการรักษา โรคก็สำคัญ แต่ว่า แม้ว่า ได้รับการรักษาโรคก็เท่านั้นนะครับแต่ ไม่ได้แก้ไข เป็นปัญหาของความบาปนั้นนะครับจริงๆแล้วนะครับก็มีปัญหาที่เป็น พื้นฐานก็ยังอยู่นะครับ ก็จริงๆแล้วพระเยซูทรงรักษาคนป่วยนั้นนะครับก็เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า ก็เป็นปัญหาของความบาปที่เป็นปัญหาที่เป็นพื้นฐานนะครับก็ เป็นถูกแก้ไขโดยพระเยซูคริสต์ด้วย แต่ในตอนนั้นนะครับก็คนส่วนใหญ่นะครับก็มีแต่ความสนใจนะครับเป็นการรักษาโรคเท่านั้นนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ทำให้ก็ทุกคนนะครับเข้าใจผิดกันพระเยซูคริสต์ด้วย เพราะว่าตอนนั้นคนยิวมีปัญหาอะไรครับมีปัญหาทางการเมือง แล้วก็พวกเขานะครับก็ต้องการนะครับก็หาพระเมสสิยาที่จะทำให้นะครับก็คนยิวไทยรักกันก็อิสระจากประเทศโรมด้วยนะครับ ในตอนนั้น พวกเขาก็คิดว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเมสสิยาที่ทำให้มีอิสระจากประเทศโรมด้วย เป็นถือว่า พวกคนยิวไม่เข้าใจพระเยซูคริสต์ผิดกันนะครับ ดังนั้นพระเยซูคริสต์นะครับต้องออกจากที่นั่น นะครับ ถ้าอย่างนั้นในสมัยนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็การที่เข้าใจผิดกับพระเยซูคริสต์นะครับก็เกิดขึ้นเรื่อยๆไป พระเยซูคริสต์ก็เป็นผู้ที่ทรงช่วยเหลือเราใช่ แล้วก็พระเยซูคริสต์ก็เป็นผู้ที่ทรงเติมเต็มสิ่งที่เราต้องการใช่ แต่ว่าถ้าเราคิดแค่พระเยซูเป็นผู้ที่ทรงช่วยเหลือเราเท่านั้นนะครับเราอาจจะเหมือนกับคนยิวที่เข้าใจผิดกันพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับ พระเยซูคริสต์นะครับเป็นผู้ที่แก้ไขปัญหาของความบาปของเรานะครับ ถ้าอย่างนั้น พระเยซูคริสต์เป็นใครนะครับสำหรับชีวิตของตัวเองคิดกันว่านะครับใครครันว่าก็เป็นประโยคใช้ตัวเองว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้ผู้ใดนะครับสำหรับตัวเองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ตั้งแต่ข้อที่สิบเจ็ดนะครับเป็น พระเยซูทรงรักษาคนง่อยนะครับ ในที่นะครับพระเยซูทรงรักษาคนง่อยก็เพื่อที่จะให้ เห็นว่า พระเยซูก็เป็นมีสิทธิอำนาจที่จะยก ยกโทษบาปได้นะครับ ในที่นี้นะครับเป็น โรคของคนง่อยนั้นนะครับก็เพราะ อาจจะ อาจจะเป็นเพราะน่าจะเป็นเพราะความบาปของตัวเองนะครับ พระคัมภีร์บอกว่า โรคนี้นะครับโรคที่ตัวโรคก็เป็น อาจจะอาจจะเกิดผลนะครับเพราะความบาปของตัวเองก็ได้ แต่แล้วก็อาจจะไม่ใช่เป็นเพราะความบาปของตัวเองก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับก็คนอุ้ยก็เป็นโรค นะครับก็เป็นโรคก็เพราะความบาปของตัวเองนะครับ แต่พระเยซูคริสต์นะครับก็รู้แล้วว่า คนงวยนี้นะครับมีปัญหาอย่างมากที่สุดคืออะไรนะครับ พระเยซูคริสต์เป็นใครนะครับเป็นผู้ที่ทรงรู้แก่นแท้ปัญหา ที่มนุษย์เผชิญกันอยู่นะครับ ก็คนส่วนใหญ่นะครับก็เป็นไม่ว่าใช้ชีวิตความยากลำบากนะครับความทุกข์ทรมาน แต่เป็นใช้ชีวิตโดยความทุกข์ทรมานเรื่อยๆก็เพราะว่าตัวเองมีปัญหาอะไรมีปัญหาที่เกณฑ์ที่เป็นแก่นแท้คืออะไร ไม่รู้ ดังนั้นพระเยซูคริสต์นะครับก็ ครับก็เป็นแต่ พระเยซูคริสต์ก็เป็นคนผู้ที่ทรงรู้นะครับก็แก่นแท้ของมนุษย์นะครับก็ที่เผชิญกันนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหา ของเราด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้น ขอให้ทุกคนนะครับก็ก็ เอาปัญหาของตัวเองไปกับพระเยซูคริสต์ด้วยแล้วก็อธิษฐานกับพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่ยี่สิบนะครับ บอกว่า เมื่อพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของพวกเขาพระองค์จึงตรัสว่าเพื่อนอ๋อยบาปต่างๆของท่านได้รับการยกโทษแล้ว คนอุ้ยนะครับคนอุ้ยอุ้ยนี้ก็ได้รับการรักษา นะครับแล้วก็เขาก็ได้รับการยกเอ่อเขาก็ได้รับการยกโทษ เอ่อได้รับการยกโทษเขาแล้วก็เพราะ เขาก็มีความเชื่อนี่ก็เป็นแน่นอนนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ เพื่อนเขาก็ทำยังไงข้อที่สิบเอ็ดข้อที่สิบเก้านะครับ มีบางคนหาม คนง่อยซึ่งนอนอยู่บนที่นอนมาเพราะเขาก็พยายามหาทางหามคนง่อยเข้ามาวางตรงหน้าพระองค์ แต่หาทางเข้ามาไม่ได้เพราะมีคนมากเขาจึงขึ้นไปบนหลังคาตึกแล้วโยนคนง่อยพร้อมกับที่นอนลงมาตามช่องกระเบื้อง วางตรงหน้าพระเยซูท่ามกลางฝูงชน เพื่อนเขานะครับก็ทำอย่างนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเรื่องที่ ยากมากๆนะครับ ถ้า เพื่อนเขาก็ไม่ได้ช่วยคนงุยนั้นนะครับคนงุยก็น่าจะอยู่ น่าจะอยู่ท่ามกลางความยากลำบากเรื่อยๆไป ในที่นะครับความเชื่อของเพื่อนเขาก็เป็นบทบาทที่สำคัญในการนะครับรักษาเป็นโรคของคนป่วยคนงวยนะครับ ในที่นี้นะครับถ้าอย่างนั้นนะครับก็ เรา อาจจะเป็นคนง่อยนะครับในชุมชนของเราก็ได้ เมื่อ แม้ว่าเรามีปัญหาก็ตาม แต่ไม่รู้ว่าปัญหาจริงๆคืออะไรดังนั้นทำให้เราก็มีความทุกข์ทรมานมากมายเราอาจจะเป็นสถานการณ์อย่างนี้ก็ได้ แต่นะครับเป็นเป็นความเชื่อของนะครับผู้ที่มีความเชื่อในชุมชนของเรานะครับช่วยเหลือคนอ่อนแอ อย่างเรานะครับ ถ้าเรานะครับก็ ถ้าเราก็พยายามจะแก้ไขปัญหาของตัวเองเท่านั้นนะครับบางทีก็เราอยากจะนะครับว่ายอมแพ้ ดังนั้นสุดท้ายนะครับเราไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยความสามารถของตัวเอง แต่ในชุมชนของเรานะครับก็มีผู้ที่ช่วยเหลือเรา ที่นะครับก็เผชิญกับสถานการณ์ที่แย่มากนะครับ ในที่นะครับ บอกว่าพระเยซูนะครับทอดพระเนตรความเชื่อของพวกเขานะครับ ขอให้ทุกคนนะครับใคร่ครวญด้วยนะครับในชุมชนนะครับคริสตจักรไทยบอกฟ้านะครับมีผู้ที่ช่วยเหลือนะครับก็ ปัญหา ของทุกคนนะครับ ถ้าอย่างนั้นความเชื่อของตัวเองก็สำคัญแต่ความเชื่อของพวกเรานะครับก็ในคริสตจักรไทยบัพพะก็สำคัญด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความเชื่ออย่างนี้ด้วยนะครับ อธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย วันนี้เรา เห็นนะครับว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครพระเจ้าทรงอวยพรกับทุกๆคนที่จะเรียนรู้พระเยซูมากขึ้นด้วยแล้วก็พระเยซูคริสต์เป็นใครสำหรับตัวเองแล้วก็คนง่อยแล้วก็คนที่เป็นโรคเรื้อนนะครับก็ได้การรักษาให้หายแล้วแล้วก็พวกเขาก็ เขาก็รู้จักพระเยซูมากขึ้นด้วยขอให้เราทุกคนรู้จักพระเยซูมากขึ้นด้วยและเพื่อที่จะเป็นคนที่ติดตามไปพระเยซูคริสต์ต่อไปด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้สมาชิกทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับก็ยึดถือพระสัญญาของพระเจ้าด้วยนะครับแล้วก็ติดตามไปพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ